วันนี้เรามาทำนี่กัน เป็นขนมนะคะ เป็นขนมในรูปแบบของซูชิยี่ห้อ Kracie นะคะ กินได้นะคะ อันนี้บอกตั้งแต่แรกเลยเผื่อใครจะแบบปิดตั้งแต่นาทีหนึ่ง <laughs> เราจะพยายามเลียนแบบคลิปที่มันเนียบๆนะคะ แต่เราก็จะไม่เนียบเราก็จะกากเหมือนเดิม
ไม่ได้อะ
ก็แกะออกมาเหอะ <laughs> เราไม่ใช่คนแบบนั้น บอกเราปะอันนี้มันก็จะเป็นภาษาสากลที่บอกว่าให้เราตัดออก มีแม่พิมพ์นะคะ
A B
A B อ่ะเดี๋ยวเราก็ดูก่อน
รู้ไหมอ่ะ
ที่หน้าซองเนี่ย ไอ้พวกนี้เนี่ยมันคือจาน แล้วมันก็จะให้เราตัดออกมาเป็นวงกลมๆ เพื่อจะให้เป็น ฐานรองของสิ่งเหล่านี้นะ
ถ้าจะมีคนมาถามว่าซื้อที่ไหนตอบว่า
ชื่ออะไรวะ ร้านลุงฮงอะไรเงี้ย ลองไป search Facebook ดูหรือว่า Google ดูนะคะ ร้านลุงฮงเนี่ยมีของชิ้นนี้ขายมั้งรู้สึกนะ ถ้าไม่มีเนี่ยก็ตัวใครตัวมัน
เดี๋ยวเราต้องเตรียมน้ำ
คราวนี้เตรียมน้ำให้ถูกนะ
ซึ่งคราวนี้เราจะผิดอีกไหม จาก4เป็น10
10เป็น10ใช่ คลิปที่แล้วเนี่ยมีคนแซวมากมายว่าทำไมพี่ถึงใช้10คะ เขาบอกว่าให้ใช้4
คือถ้าหนูดูข้างหลังซองนะคะพี่ก็คืออ่านไม่ออกสักตัว พี่ก็งมมาได้ประมาณนี้ละค่ะ
พี่อ่านออกแต่พี่อ่านออกบ้างแต่พี่ก็มั่วนะคะ ฉะนั้นการเล่นของเล่นแล้วพลาดเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะ
เพราะมันเป็นของเล่น
อย่าซีเรียสนะคะ
ซึ่งก็ ดีแล้วล่ะที่มันเป็นแค่ของเล่นเพราะถ้าทำจริงแล้วคงปวดหัว
เราคว รดูคลิปด้วยความสนุกสนานและปล่อยวางนะคะ เราไม่ควรจะไปซีเรียสกับมัน <laughs> อ่ะ นี่เสร็จแล้ว4จาน เราก็จะทำสีหน้านะคะ มันก็จะมีนี่หน้าข้าวห่อสาหร่าย หน้าไข่กุ้ง แล้วก็หน้ามากุโระ หน้าไข่หวาน แล้วก็อีหน้านิดอะไรก็ไม่รู้อะ คือหน้ามั่ว คราวนี้ก็มีแมวนะคะ ชื่อมะหมี่นะคะ อันนี้ซื้อไม่ได้ที่ร้านลุงหงนะคะ ไม่มีขายค่ะ
ทำหน้าให้มันดีๆหน่อยลูกแบบ
ทำหน้าให้ดีๆหน่อยลูก
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้ม
โอเค เราจะทำข้าวก่อนเนื่องจากอันนี้คือซูชิ
ข้าว
อ่ะหุงข้าวดิอ่ะมา
เดี๋ยวหุงข้าวก่อนนะ เดี๋ยวอ่านก่อนนะ
ครั้งนี้เรามีอุปกรณ์ช่างตวงวัด
นี่เรา ใช้กี่อันนะ ใช้กี่อันก็ไม่รู้เราก็จะเดาไปก่อนนะ
อ้าวเวียนแล้วถ้ามันเยอะเหมือนครั้งที่แล้วอ่ะ
ก็จะมีคนมาด่า
ว่าพี่คะทำไมพี่มองไม่เห็นล่ะคะว่าเขาเขียน4ไม่เขียน10
ก็ขอบอกอีกทีนึงว่านี่ของเล่นนะคะ ไม่ใช่ของซีเรียสค่ะ
คือจริงๆพี่ก็มองไม่เห็นนั่นแหละ <laughs> พี่แถ
เดี๋ยวนะ
อ่ะ
โอเค อันนี้เป็นข้าวนะคะ
ไหนอ่ะข้าวเทลงมา
เราก็จะใส่อันนี้ใส่มั้ง
ใช่อ่ะ
S
อ้าวทำไมไม่ตวงไม่อะไรเลยอะตัวเอง
ตวงยังไงอะอันเนี้ย
ก็มันไม่มีบอกหรอว่าให้ใส่กี่หลอด
มันไม่เห็นมีตุ่มเลย มันใช้น้ำนิดเดียวอะ จำได้ว่ามันใช้น้ำนิดเดียว แต่เดี๋ยวถ้ามันแบบว่าเกินเยียวยาจริงๆ เราก็จะเพิ่มไฟนะคะ
เขาว่ามันไม่ใช่หรอกมันต้องใส่น้ำอีก เริ่มอีกแล้ว
ใช่ไหม
เริ่มเป็นความง่ายแล้วนะ
เริ่มมาก็ง่าวเลยอ่ะ
ดู ดูดน้ำขึ้นมา
มันเริ่มมีกลิ่นไอ้นี่แล้วเขาบอกมันเป็นกลิ่นองุ่น
กินอะไรอ่ะ เออเดี๋ยวนะขอดมหน่อยดิ
กล่องนี้ อืม
เออเอ้ยมันจะได้กลิ่นองุ่นจริงๆด้วยมันเขียนว่าอะไร
น้ำ
อ้าว
อ๋อ รู้แล้ว
แล้วทำไมอ่ะ ง่าวอีกละ เขาบอกให้เอาน้ำใส่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วทำไมตัวเองไม่เอาใส่
พูดอะ
เต็งอย่ามาทำหน้าสลด
ไม่ไม่ไม่
อ้าวแล้วเมื่อกี้ตัวเองไม่เห็นนะว่าเขียนว่าน้ำอ่ะเขาไม่ผิดนะเพราะเขาอ่านไม่ออก
เขาไม่เห็น ของเล่น คนเล่นด้วยความ ไข่มั้งเราให้ดูว่าไข่มันก็น่าจะลงอันนี้มั้งมันก็น่าจะเป็น อ่า เป็นลายไข่ได้เนาะสีชมพูสีชมพูของมากุโร่
เราจะทำ สองอันในเวลาเดียวกันเลย
จริงๆ จริงๆในกราฟิกอันนี้มันไม่ต้องตัดอีกอันนี้ออกมาก็ได้แหละ
อะไรวะ
คือมันน่าจะมีสักเทปหนึ่งนะที่เราเอาคนญี่ปุ่นมา
คือคนญี่ปุ่นมันไม่อยู่ไงตอนเนี้ย
เล่น คือคนญี่ปุ่นมันไม่อยู่เออ เป็นไงล่ะโทษมันซะเลย
เฮ้ย สีส้มด้วยอ่ะทันทีที่ฉีดน้ำลงไปมันก็กลายเป็นสี
นี่คือสีแดง
อ้าวเหรอ
พอแล้วมั้งสองที
อ่าฮะอ่ะเป็นมันจะเป็นสีเหมือนสีปลา
ใช่มันจะเหมือนสีปลามากุโระแต่ว่ากลิ่นองุ่น
แล้ว แต่ว่า ไม่ใช่รู้สึกว่ามันจะเละไปนะตัวเอง
อ่ะเหรอ
อืม
ก็น่าจะโอเคนะเดี๋ยวมันก็จะ เป็น เดี๋ยวมันก็จะแปลงสภาพ
จะแปลงยังไงอันตรงนั้นมันบางไปใส่
ไหนอะ
ตรงปลายๆพอมันโดนน้ำปุ๊บไอ
มองไม่เห็น
สารเคมีที่ดูเหมือนผงซักฟอกเหล่านี้มันก็เปลี่ยนสีทันทีเลยอะ
ใช่เขาให้ทิ้งไว้3 นาที
โอเค3 นาที
แต่เรา <laughs> ต้องมา
ใส่ A ลงไปในช่อง A
เออยู่ไหน
นี่
เออยู่นี่อ่ะเมื่อกี้ก็จิ้มผิด
ใส่ลงไปเลยใส่ A ลงไปในช่อง A
ใส่ลงไปในช่อง A
ใส่ B ลงมาในนี้
เสร็จปั๊บ ใส่ B ลงไปในช่อง B
มัน
ผสมน้ำเท่าไหร่อ่ะ
ต้องเขียนบอกไว้สิ อ่านนะโมตัสสะ มันกลายเป็นสีม่วงวะ
ถูกแล้วถึงตรงนี้ก่อน
จริงๆเราว่าขอบที่เขาให้มาเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเห็นขอบปะเขาคือระดับของน้ำนะ
อ่ะ เออ เห็น ใช่
แล้วทำไมเมื่อกี้เราไม่ ใส่ใจข้อมูลส่วนนี้มาก่อน
นี่ไงนี่ก็แบบว่าถึงระดับพอดีไง
ด้วย <coughs> มันยังไม่มีวี่แววว่าจะแข็งตัว ห่างไกลคำว่าพอดีถ้ามาม่าเห็น มาม่าจะต้องบอกว่า
ลูกฉันทำอะไรอ่ะนี่วันๆทำอันนี้เหรอ <laughs> เอาไม่น่า
มันเป็นการชดเชยปมด้อยตอนเด็กๆที่เราไม่มีของเล่นเล่น
อ้าวเดี๋ยว
เดี๋ยวมาม่าว่าทำไม
ร้อนไปถึงแม่อีก หาว่าหมาม่าไปซื้อของเล่นให้เหรอใช่
<laughs> อันนี้คือดูดเข้าไป แล้วก็หยอดไปในนู้น
อันนี้ใช้ดูดแค่นี้จริงๆ อันนี้คือใช้แบบว่าระดับน้ำตรงไหนก็คือทำแค่นั้น
เราจะทำสิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นตั้งต่อไปนี้
นี่เป็นลูกๆ เฮ้ยเฮ้ยมันคือ molecular gastronomy เลยนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นไข่กุ้งอะ
เมื่อกี้ตัวเองมองบอกไข่ปลาอยู่
เอ้ย มันเป็นไข่ปลา
เพลีย
เอ้า
ขอโทษ เขากะระยะผิดกลับ เดี๋ยวเอาลิ้นลงไปเลีย
อ่ะ อ่ะ
ก็นี่ไงเราจะได้เป็นการดูว่าถ้าเกิดมันไม่ได้หยอดลงไปในน้ำนั้นหยอดลงบนพื้นเฉยๆมันจะเป็นก้อนไหม
ทำต่อ เออ อันนี้เราก็แสดงให้เห็นว่าเนี่ย เฮ้ย เราเล่นของเล่นนะ เราไม่ซีเรียส มันจะแบบว่าเลยไปนิดเลอะไปหน่อยก็ของเล่น
แต่ถ้าอันนี้มันไม่แข็งเขาจะโทษตัวเองนะ
แข็ง เอ้ย เริ่มแข็งแล้ว
เราเข้าใจว่าเขาจะ มีโมให้มาเอาข้าวกดลงไปแต่ไม่มีต้องใช้วิธีปั้นมือนะคะต้องแบ่ง
ปั้นมือ
เป็นสี่ส่วนให้เท่าๆกันไม่งั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวเราปั้นเสร็จเราจะเจอหมู เราจะแบ่งเป็น สี่ส่วนเนาะ หนึ่งเฮ้ยทำไมมันน้อยวะ
มันก้อนเล็กนิดเดียวอย่าทำก้อนเยอะดีก็ไหนบอกว่าเอาซูชิคุณภาพดีข้าวน้อยไง เออ ไม่เป็นไรนะนั้น
เราต้องเก็บอาการนะ เราจะไม่หัวเราะดังๆ เพราะว่ามีคนคอมเมนต์บ่นว่าทำไมหัวเราะดังจัง
คือตอนนั้นเราก็หัวเราะกันเป็นบ้ากันอยู่สองคนเราไม่ได้คิดว่าเราจะแบ่งให้คนอื่นดูความง่าวของเรา อ่ะสาลายต้องเอามา
เอามาแบะแบะ
แปะลงไปตรงนี้
ใช่รสองุ่นเท่านั้นแหละ อ่ะ นี่อ่ะ เลยอีก
เอาเลย
ช่างมันเถอะ เรา
เลยก็เอาดึงออกมากิน เลย อะไรนะ <laughs> ทำหน้า อ่ะแล้วไม่วัดแล้วอ่ะ
ไม่วัดแล้วยาวกว่าที่วัดแล้ว เราก็เลยจะเอามา นี่ พันเป็นสาหร่าย
โอเคดูรวมๆก็น่าจะได้อยู่
แบะแบะ
อ่ะ
ลงไป
มา ทีนี้ก็มาลุ้นกันว่าปลากับไข่หวานมันจะแงะขึ้นไหมไข่กุ้งนี่ก็น่าจะได้อยู่ อ่ะ
ไข่กุ้งน่าจะได้อะ
จะทำไข่กุ้งก่อนเนาะ
ไข่กุ้งมันต้องเอามาโปะหน้าอีนี่อยู่แล้ว
อ่ะ โอเคงั้นอันนี้จะเป็นอัน
เหมือนเปล่า
ให้ ดูมี อนาคตขึ้นมาทันใด
เฮ้ยเหมือนนะ
มันก็จะเป็นลายปลาสวยงามนะคะโอ้โหพอพาดเข้าไปแล้วดูมีชาติสกุลขึ้นมาทันทีไข่หวานสีมันจะไม่ค่อย เหลืองนวลมันจะเป็นเหลืองมะนาว มายำแล้วก็โปะลงไปเป็นอันสุดท้าย
อ่า
อ๋อ เพราะว่าอันสุดท้ายเนี่ยก็จะมีทั้งปลาสับ ไข่สับ แล้วก็ไข่ปลาแซลมอนอยู่ข้างบน
ในการทำซูชิมันยากเช่นนี้ว่ะ
อ่า
เสร็จแล้วว่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
ใช้ได้
ทำไมมันเหนื่อยเช่นนี้
ใช้ได้ เดี๋ยวเราต้องถ่ายพร้อมกับ
เทียบสิ
เทียบสิคะ
ก็พอไหวนะ
อืม
เออ อ๋อมีโชยุฉันลืมโชยุ
ช่วย มันเป็นกลิ่นอะไรอยากดมอ่ะ กินได้ไหม
ก็กินองุ่นอะ everything is กินองุ่นนะที่ นี
อ่า
่ อ่ะใส่อันนี้นิดหน่อย อ่ะ โอเค
มันกินอันหนึ่งเหอะ
ก็ได้ คือถ้าใครชอบแบบว่ากินแบบขนมเยลลี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เราว่าส่วนที่โอเคที่สุดอะคือเยลลี่ที่อยู่ข้างบนพวก ปลาอะไรเงี้ย
ไอ้ไข่ปลาเนี่ยเหรอ
อืม
มันก็เหมือนกันละมั้ง อ๋อ
อะไร
ชอบเพราะว่ามันกระดุกกระดุกไงมันกรุบกรุบไง
ฮะ
แต่ส่วนอื่นมันไม่กรุบกรุบอย่างนี้เอาแค่นี้แหละอ่ะจะบอกว่ากินได้
บายบาย
บ๊ายบาย